เป็นจั่งใดคุณหมองามบ่คือได้อยู่โดนมื้อคืนคือว่าอันนั้นสิออก
มันมันไข้มันตีพ่อเมื่อคืนน่ะตีขึ้น
อืมอืมนั่นล่ะพอว่าอยู่แล้วมันประมาณสองมื้อน่าสิประมาณสองคืนน่ะโดยปกติฉันเข้าโรงพยาบาลนี่หมอนี่ต้องมีอยู่ในมืออยู่แล้วสองคืนน่ะฉันได้ไปนอนนะอืมมึนหัวบ่เวียนหัวบ่
บ่จ้ะ
อืมหมอเลยว่าให้อยู่อีกมื้อหนึ่งให้พักอีกคืนหนึ่ง
แม่นจ้ะ
คิดฮอด เอฟ ซี บ่คิดฮอดหน้าร้านบ่
คิดฮอดอยู่จ้ะแต่ว่าจั่งใด
อืมทุกเที่ยเพิ่นเนี่ยมาน้องมาเลี้ยงมาเลี้ยงมาเลี้ยงเอ้
อืม
มิกเสียงเลยนี่นี่สำนี่พ่อก็อยู่ร้านนี่แล้วเดี๋ยวนี้
แต่ว่าคันมีคันมีเสียงเพิ่นสิมาก่อนหมู่เด้
ถึงร้านแล้ว อืม
เพิ่นสิขาดบ่ได้เด้คันมีเสียง
อืม โตตอนนี้โตฮ้อนบ่ล่ะฮัลโหล
บ่หมอมาเช็กว่าหั้นน่ะก็ปกติแต่ว่าถ้าแม่นยามแลงมามันต้องบ่รู้ว่ามันสิขึ้นอีกบ่ไข้
อ๋อแต่ว่าตอนนี้ยังปกติกินข้าวแซ่บบ่ฮัลโหลกินข้าวแซ่บบ่เป็นไข้มันกินข้าวแซ่บคือเป็นบ่เป็นไข้บ่
ไข้มัน บ่จ้ะ
ยิ้มแน่ยิ้มแน่ <laughs> แขวแขวมันนะทุกเที่ยคือยิ้มใส่พอดีแท้โซ่แขวไหมฝันบ่อยู่โรงพยาบาลฝันบ่
ฝันอีกแล้วฝันหยังล่ะบ่ได้ฝัน
ฝันบ่ฝันดีบ่
บ่จ้ะ
อืมอย่าบ่เลี้ยงเลขเถอะตอนเก่าพ่อก็ไปจ่ายเขาว่าท่านได้เบิดอยู่ติ
หลาบ่ได้เว้าอยู่ใดมีแต่พ่อเว้าผู้เดียวเรื่องเลขถามหาฝันหยังเดี๋ยวมันเลขอยู่
เฝ้าหายตัวเฝ้าหายตัวอืมพ่อก็มางานเดี๋ยวมื้อคืนนี่ก็เพิ่นก็ถามหาก็เลยว่าทางทางโซเชียลแหละซั่นดอกเลยเอารูปให้เพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นเอารูปอีหลาขึ้นจอวันนี้มื้อคืนนี่อ่าเพิ่นเอารูปอีหลาขึ้นจอส่งกำลังใจส่งกำลังใจได้ยินแต่กำลังใจเด้อกำลังใจเด้ออยู่หน้าร้านแหมเพราะฉะนั้นน้ำตาไหลแล้วเดี๋ยวพ่อสิส่งคลิปให้มึง
มีคนมีคนฝากเงินมาให้สองร้อยดิ
สองร้อยสองร้อยอยู่นำพ่อ
เอฟ ซี เพิ่นเอาเงินมาฝากฝากให้น้องอุ๋งอิ๋งนำแหน่สองร้อยเพิ่นว่า
เออเพิ่นบ่ได้มา
อืม
กินไปละข้าวบัดนี้
กินแล้วหม้องใดนั่นจ้ะ
อืม มื้อนี้ก็เลิกจากชลบุรีก็ บางปู ก็สิตีสองตีสามโอ้มื้อนี้เล่นร้านหกทุ่ม ตีสองตีสาม
แต่กับนั่นดีที่ว่า
มื้ออื่นมีงานบ่พ่อ
มื้อ มื้ออื่นอยู่บางปูเด้ เฮ็ดอยู่บางปูมื้ออื่น
เด้รวยได้
มื้ออื่นยี่สิบเอ็ดบ่แม่
แม่น บ่มีบ่บ่บ่มียี่สิบสองบ่มียี่สิบสอง มื้ออื่นอยู่บาง
โอ้ยยี่สิบสองหนูบ่หนูบ่ได้เข้าโดมเด้อยี่สิบสองไกลโพดเมื่อยรถ
อืม เอาเจ้าของให้มันแล้วก่อนอย่าฟ้าวว่าเขาโดมนั่นน่ะอย่าฟ้าวว่าสิเข้าโดมบ่เข้าโดมเอาร่างกายเจ้าของให้มันไหวก่อนตอนนี้นั่นน่ะ
เพิ่นห่วงงานน่ะ
เออ
อันนี้ซื้อแหม
เพิ่นห่วงงานเพิ่นย้านไปบ่ไหว ยี่สิบสองเราก็เริ่มเดินทาง
พ่อสิไปไสก่อนยี่สิบสอง
มันเรามีงานที่กาฬสินธุ์ วันที่ยี่สิบ
อืม
โอ้
สาม
โมเมนต์สกุล
กาฬสินธุ์ก่อนค่ะ
แล้วก็ที่ก่อนเลย
ค่ะ
สกลต่อเด้ลูกสกลก่อนเด้ยี่สิบสามอยู่สกลนครเด้ยี่สิบสี่ตากอากาศ
ตาม แต่ว่าร้า นเขา ร้านเขาบอกว่ากาฬสินธุ์ก่อน
หนูสิไปเมื่อยตอนที่ขี่เครื่องบินนั่นแหล้วกลับมา
ผู้ ผู้ใดผู้ใดว่ายี่สิบสามบ่แม่นบ่ในป้ายคือยี่สิบสามอยู่สกลนครเด้ แล้วยามเช้าเราบินจากสกลนั่นน่ะ
ร้าน ร้านเขาโปรโมท ร้านเขาโปรโมทว่ากาฬสินธุ์ยี่สิบสามแล้วก็สกลยี่สิบสี่ค่ะ
เอาเหรอ น่ะเดี๋ยวสิได้เช็คคิวใหม่ดีๆเด้บัดนี้
เพราะว่าหนูหนูหนูส่งไปถามอ่าอาจารย์อำนวยเพื่อนเลยบอกว่ายึดตามไปร้าน
อ๋อ โอเคโอเคถ้างั้นน่ะ อืม
หนูติสิเมื่อยเครื่องบินมื้อนั้น
ขอรักษาอากาศ
สิบ่นั่งเครื่องบินสินั่งขี่เกียนไปติลูก
ขี้เกียจพูดจักบ่เกียจสรุปสกลมื้อใด
สกุลกับกาฬสินธุ์ว่าไปกัน
มันเจ้าเดียวกันอยู่แล้ว
โอ้
แม่นบ่จ๊ะ
ร้านเดียวกันแต่ว่า
ร้านเดียวกัน
คนละสาขา
บ่แม่นสิได้ไปยืนบ่
เดี๋ยวให้เราเช็คไหมก่อนดูเช็คไหมก่อน
เออเดี๋ยวพ่อสิเช็คไว้ดีเพราะว่าวันยี่สิบสามอันอันพ่อจองตั๋วเครื่องบินยี่สิบสี่ยามเช้าจองอยู่สกลนครไหม เออ
โอ้ยอิงสุดไปร้อยเอ็ดอีหลีเหรอ
เออ
สุวรรณภูมิ
มารายการลุงหม่ำมันที่ยี่สิบสี่ยามเช้าอ่ะ
ใส่ชุดหยังพ่ออยู่
ก็อีหล่าใส่ชุดขาวบ่
ชุดขาว
พ่อก็หาชุดขาวใส่นั่นแหละ
พ่อน่ะ
วันนี้อยู่ตลาดกุดฟูดแหลมฉบังศรีราชาชลบุรีมาเด้อพี่น้องเด้อนี่ เป็นเมนเพิ่นมาเช็คเช้าแล้วนี่สิเป็นซุมื้อเพิ่นนี่หาวดองๆแล้ว
ฮอดแล้ว ฮอดแล้วฮอดแล
อื้ม
ว เอา
ขออภัยบรรดาแฟนๆนะครับ ขอบรรอภัยบรรดาแฟนๆหมอให้ อยู่อีกหนึ่งคืนหมอให้อยู่อีกหนึ่งคืน
สิได้เศร้า
ครับแต่ว่าทีมงานสาวน้อยเฮาก็ได้เดินหน้าบนน่ะพระเอกนางเอกกับพุ่นละครับพี่ฮอตพุ่นละพี่เข็ม พุ่นน่ะพี่ฮอตพี่เข็มกำลัง
อืม
ทีมงานสาวน้อยเราวัน ขอบคุณพี่น้อง
เอาว่าท่านแล้วอยู่ที่เลยมองจอดรถน่ะ
ฮะ เร็วแล้วครับ มันได้ง่ายออกมากกันเลยดิเริ่มต้นใหม่ครับ
เดี๋ยวพอได้ส่งคลิปพวกนั้นให้เบิ่ง
สวัสดีครับ
เมื่อคืนเพิ่นถามหา
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เพิ่นมาจับมือพ่อให้ไหม
โตคือว่าเฮ็ดสามสิบ
ให้ไหมถามหาหนูแล้วให้ไหม อืม ตอนนี้ยังเป็นเมื่อยๆบ่เป็นซีเมื่อยๆบ่
ก็ยังเมื่อยอยู่จ้ะ
อืม เด็กน้อย ธาตุอาจจะไม่แข็งแรงเหมือนผู้ใหญ่ กินนมนอน
กินนมนอน
กินนมโรงเรียนแม่นมโรงเรียนแล้วก็นอนแม่
นมนอน
กินนม ไหนล่ะผู้ใดอยู่น้ำแน่นั่นไหนล่ะ พอโดนสิมานี่บ่นี่มื้อแลงอ่ะ
โรเดี๋ยวเฝ้าลูกแทนแต่เฝ้าลูกแล้วทา
อ่า
อยู่พุ่นล่ะคือแล้ว
เอานั่นล่ะนั่นล่ะเป็นหูเป็นตาซอยกันอยู่พุ่นล่ะ
ตัว
อืม
พ่อโจกับพักผ่อนน้ำเนี่ยพ่อโจบ่แม่นบูอย่างเดียวพ่อโจ
เอาไปโรงพยาบาลกับท่าขี้มเถอะนี่คือหน้าขาวเถอะนี่ ไปโรงพยาบาลกับแจ้งหน้าเถอะนี่โว้ย
ก็แจ้งหาท้าชิวแล้วเนาะ
ด่าเขาก็เมียกูแล้ว
มีหน่อยเป็นไงกินข้าวอยู่โรงพยาบาลแซ่บบ่
มากินละมากินน้ำกัน มาก่อนแซ่บเด้
โอ้ยบ่บ่ข่อยบ่ม่วนนำดอกโรงพยาบาลเซาโลด แต่ว่าไปโรงพยาบาล เออ เอาอยู่ดีไม่แห้งอยู่ดีไม่แห้ง อยู่ดีไม่แห้งคนพารักษาบุญรักษาเมืองแย่งกัน อ่า
อั่น พยาบาลท่าบอสอยู่ กินข้าวนำกัน
อื
โอ้
ม
มีนี่เว้าไปปากเจ้านี่ เออ นี่ ข่อยบ่ม่วนบ่ได้เด้ว่าไปโรงพยาบาลนี่เศร้าเศร้าเศร้าข่อยไปมาแล้วมันบ่ม่วน มาหน้าห้านแต่ตัวมันยังม่วน เออ
คนนนยังคนนนยังติดใจเลยเห็นบ่มาสองสาม
สาวพยาบาลกินข้าวอยู่บ่ครับ
บ่บ่บ่อย่าให้ผู้ใดไปเถอะมันบ่ม่วน เพียมาหน้าห้านสาวน้อยมื้อแลงเนี่ย มื้ออื่นเนี่ยมื้ออื่นมื้ออื่นอยู่บางปูกมสี่ที่วันที่ยี่สิบเอ็ด